หวานมาที่ลพบุรีกันบ้างนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ทุ่งดอกทานตะวันก็บานสะพรั่งบนเนื้อที่กว่า 75 ไร่ โดยถือเป็น1ใน 5 ซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลพบุรีกันเลยค่ะ ทุ่งทานตะวันบนเนื้อที่กว่า 75 ไร่แห่งนี้นะคะ เป็นของนายรำยองรื่นสน อยู่ในตำบลมะนาวหวานอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีค่ะ ตอนนี้กำลังเบ่งบานสะพรั่ง 100% แล้วนะคะ รับกับฤดูการท่องเที่ยวในรูปแบบเกษตรเชิงนิเวศ แล้วก็ถือเป็น1ใน 5 ซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลพบุรีด้วย เนื่องจากว่าเป็นการปลูกทานตะวัน ตามที่ส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรีแนะนำรวมถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็ได้เข้าไปส่งเสริมและพัฒนายกระดับเกษตรกร ให้เป็นผู้ประกอบการด้านการให้บริการ และให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดลพบุรี เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว รถไฟลอยน้ำของการรถไฟแห่งประเทศไทย ซึ่งขณะนี้ทานตะวันกำลังออกดอกสีเหลืองบานสะพรั่ง สวยงามเต็มพื้นที่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาชม และถ่ายรูปความสวยงาม จนกลายเป็นแลนด์มาร์ครับลมหนาวแบบไม่เว้นวันหยุด ความสร้างความสุขและรอยยิ้มตามสไตล์ สุขทันทีที่เที่ยวลพบุรีของสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีค่ะสำหรับจุดเด่นของทุ่งทานตะวันแปลงใหญ่แห่งนี้ ด้านหลังมีฉากหลังเป็นภูเขาที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเขาพระยาเดินธงตัดกับท้องฟ้าสีคราม และจะมีการเปิดช่องทางเดินผ่ากลางทุ่งประมาณ 3 เมตร ความยาวเกือบ 500 เมตรนี่นะคะคุณผู้ชม เดินผ่าไปเลยจนถึงท้ายทุ่ง เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เดินเลือกถ่ายภาพเซลฟี่กับมุมถ่ายภาพสวยๆกันอย่างสะดวกสบาย ไม่ต้องเบียดเสียดแย่งกัน ท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถเดินทางไปชมได้ทุกวันนะคะ ที่ทุ่งทานตะวัน ตำบลมะนาวหวาน อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ใกล้กรุงเทพแค่นี้เองค่ะ
นอกจากน้องลิงก็ทุ่งทานตะวันนี่แหละครับที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของลพบุรีนะครับเพราะเขาเพิ่งจะมีโต๊ะจีนลิงกันไปที่ลพบุรีกันเองนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ